โรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2506 ตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ 19 ไร่ 40 ตารางวา เดิมชื่อ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2508 สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2547 ได้โอนมาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ในปัจจุบัน ด้านการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ดังปรัชญาของโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์คือ คุณธรรมนำความรู้ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รู้หน้าที่และอดออม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สีประจำโรงเรียนคือ สีแสด และสีฟ้า และมีคำขวัญของโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ว่า สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 40 คน และมีครูและบุคลากรจำนวน 7 ท่านดังนี้ นายนพพร ชัยขันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ นางนิตยาพิพัฒนสุข ตำแหน่งครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน วิชาเอกภาษาไทย นายนิรุตบุญตา ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ วิชาเอก วิทยาศาสตร์การกีฬา นางสาวอุไรบ่าวเหมย ตำแหน่งครู วิชาเอกภาษาไทย นายปิยวัฒน์ใจตรง ตำแหน่งครู วิชาเอกวิทยาศาสตร์ นายสุกฤต เทศประสิทธิ์ ตำแหน่งครูผู้สอน พนักงานราชการ วิชาเอกพละศึกษา นางสาววัชราพร แก้วเชียงหวาง ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ วิชาเอกคณิตศาสตร์ การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสอนตาม DLTV โดยเน้นการเรียนวิชาหลัก
หมดเวลาแล้วครับนักเรียนทำกันได้ไหมครับ และได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเตรียมตรวจสอบกับครูฟุกและครูกรุงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนกลุ่มใดทำสองข้อครับ ยกมือหน่อยเร็ว แสดงว่าถ้าทำสองข้อและถูกต้องวันนี้นักเรียนจะได้คะแนนพิเศษไป
ทาง
10 คะแนนเลยนะครับ
คุณครูเลย
เดี๋ยวเตรียมตัวตรวจสอบกันเลยนะครับ
ต้นทางด้วย
จากโจทย์ข้อ 1 มีอยู่ว่าอย่างไรครับครูกรุง
ค่ะดูที่โจทย์ข้อแรกก่อนนะคะ ข้อ 1 นะคะ วงกลม A นะคะ มีเส้นรอบวงยาว 75.24 เซนติเมตรนะคะ วงกลมนี้มีรัศมียาวเท่าใดค่ะกำหนดให้พายเท่ากับ
มีวิชาคณิตศาสตร์
3
ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ สนับสนุน ส่งเสริม ให้ความรู้ในด้านต่างๆ เช่น ในทุกเช้าหลังเคารพธงชาติ จะมีกิจกรรมเขียนไทยวันละ3คำ มีตัวเลือกถูกผิด ให้นักเรียนเลือกตัวที่เขียนถูก ดังนั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ก็จะสามารถเขียนได้ จะทำให้นักเรียนอ่านเขียนได้คล่อง ตรงกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ว่า เด็กเขต1ต้องอ่านได้เขียนได้ ด้านการสอน โรงเรียนจะเน้นเริ่มต้นที่ประถมศึกษาปีที่1โดยเรียนภาษาไทยด้วยเพลง นักเรียนจะจำแม่นและสนุกกับการเรียน
โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โต โล สระโอ ทุกคำสระโอที่ตัวสะกด โออะลดลูกหมดไป โตกอก็กลายเป็นตก กอดอก็กลายเป็นกด มาจำเอาไว้ให้ดีนะ มาจำเอาไว้ให้ดี
โรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลบ้านธาตุ มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนพร้อมด้วยทักษะชีวิต ให้นักเรียนรู้จักปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินในครอบครัวได้ ด้านการคิดการส่งเสริม ความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามโรงเรียนจัดให้มีการสวดมนต์เช้าหลังเคารพธงชาติทุกวันศุกร์ จะทำให้กล่อมเกลาจิตใจนักเรียนให้คิดดีทำดีได้
พุทธังภควตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ทำให้นักเรียนพร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนนิคมโนนสมบูรณ์